กล่องสุ่มกลับมาอีกครั้งแล้วค่ะกับนี่เลยอันนี้คือกล่องสุ่มอะไรนะ
ลิลิโลโล
มันเป็นซีรีส์ที่แบบ
หนึ่ง
คนได้ secret น้อยอ่ะ
สองสาม
เฮ้ยไอ้บ้า
ฮะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
ปากสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Jubjang และพี่อิ๋วพี่แป้งแล้วก็น้องปรางนั่นเองค่ะ รอบนี้นะคะเราเป็นอะไรอ่ะ
อะไรอะทำไม
ท่าอะไรอะ
ไม่รู้ไปอะไร เอ
รอบนี้นะคะเราก็มีการเปิดกล่องสุ่มกลับมาอีกครั้งแล้วค่ะกับนี่เลยอันนี้คือกล่องสุ่มอะไรนะ
ลิลิโลโล
อ่า
อันนี้เขาเรียกดิลโลโลเหรอ
ลิลิโลโล
พี่พูดไม่ถูกหรือว่าอะไรลิ้นพันหรือว่าอะไร
เดี๋ยวก่อนนะขออ่าน นี่ ลิโลโล
อ๋อไม่ใช่ลิลูโล
อ๋อ
แต่ว่านี่เขาอ่านว่า Simon Club Doll
อ่าใช่เป็นคนชื่อคนดีไซน์
ใช่ไหมเนี่ย
ครับ
อ
ไซมอนคลับด
ผม
๋อคือจะบอกว่าปกติกล่องสุ่มอะเราเก็บกันเยอะมากนะคะ
อ
เราอ่ะซื้อกล่องนี้มาจากร้าน
อะตงช็อปค่ะ
อ่าถ้าอย่างนั้นไม่ต้องลุ้นและ
อ่า
secret พอหมด
เฮ้ยอันนี้คุณตีตาอย่างนี้เลยเหรอคุณตีตาอย่างนี้เลยเหรออันนี้รู้สึกว่าจะมีทั้งหมดอ่าหกตัว
อ่ะ
ครับ
หก character แต่ว่า secret ดูอะไรเดี๋ยวเราแกะกล่องเล็กมาดูไหม
โอเค
เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อน
อ่า อะไรฮะ
เราเผลอเห็นชแวบชแวบอะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะเก้าร้อยเก้าสิบบาทอ่ะ
เนี่ยคืออะไร
อันนี้คือเคสโทรศัพท์ค่ะของ Pop Mart นะคะตัวนี้เป็นน้อง pucky จริงๆแล้วมันมีหลายลายมากๆนะคะเพราะว่าแบบแต่แต่ละลายเนี่ยเขาก็ทำแบบออกมาขายด้วยพี่แป้ง
อ่า
อืม
ก็มีเหมือนกันแต่เจนจะไม่บอกว่าคืออะไรไปติดตามคลิปพี่แป้งเอาดูนะคะแต่ตัวนี้คือ
อืม
ครับผม molly
อ้าว
อ้าว spoil เฉย
เราพูดทำไมตอนแรกอาจารย์อยากได้แต่รู้สึกว่ามันอลังการเกินไปแล้วเห็นพี่แป้งแบบหวือหวามากเจนก็เลยเอ้ยเอา
ครับ
pucky ก็ได้แล้ว pucky คือแบบน่ารักมากนะคะเดี๋ยวแกะออกมาให้ดู
แต่ของแป้งนี่คือดูพกยากนะเอาจริง
ใช่
เออ
ดูพกยากมากมีเป็นเคสแล้วมี
แต่เดี๋ยวรอพี่แป้ง
มีไม
ก้านอะไรด้วย
้
รอพี่แป้งทำคลิป TikTok ก่อน
อืมเดี๋ยวได้ดูเดี๋ยวได้ดูกันบอกได้คำเดียวว่าอลังการเวอร์
ถูกต้องคือใส่กระเป๋ากางเกงนี่ยื่นออกมาเป็นเมตร
จ้า เฮ้ยอันนี้คือเขาไม่ได้เหินเท่าไหร่นะเขาถอดเขาถอดเปลือกแล้วอะ
เขาถอดรอ อ่าถูกต้อง
แกรออะไรคือ MagSafe อะไรไม่เอาทิ้งแล้วเนี่ย
อืม
หุยหุยหุย แทมแทมแทม
ทันทันทันทั น
มาแล้ว
แทมแทมแท
อ่าเอาเอาซองมาซองมาเดี๋ยวจะใส่
ม
ใส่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 
อ่ะ
อ๋ออันนี้ใส่อย่างนี้
ก็ได้นี่
ก็สวยนี่
เออ
ไม่ใช่
อ๋อเหรอยังเหรอ
อันนี้ เพื่อนๆดูน่ารักไหมคะ
ปักกี้ฮะ
นี่คือน้องปักกี้นะคะ
เฮ้ยน่ารักมากจริงๆนะ
น่ารักน่ารัก
แล้วคือมันมีความแบบนุ่มอ่ะทุกคน
ใช่
นี่เหรอมันนุ่มทั้งไอ้นี่เลยเหรอ
นุ่มนะมันเหมือนมันเหมือนเป็นยางแบบนุ่มๆอ่ะ
เป็นยาง
แสดงว่าตอนนี้คือตกได้แบบตกจากตึกสิบชั้นก็ไม่แตก
เอาจริงคิดว่าไม่แตกเพราะว่านี่ดูด้านข้างหนาขนาดนี้
คือน้องโดดอยู่ด้วย
หนาเป็นเมตร
อืม
อย่าอย่าเลยอย่าให้มันตกเลย
อยากรู้อย่างหนึ่งว่าไอตัวเท้าน้องเนี่ยที่แบบว่ามันมันมันนั่งอยู่อ่ะมันสามารถตั้งได้ด้วยปะ
มันแบนๆแน่นอนอยู่แล้ว
แม่เราอยู่แล้วไม่ได้
เอ้ยลองลองลองใส่โทรศัพท์
เออ
อ่า
เข้าไปดิ
ได้ป่ะ
อ่าอ่า
ได้ป่ะ
เฮ้ยนี่มันตั้งได้นี่มันแบบกิมมิกนะ
อ่าเฟี้ยวอยู่
กิมมิก
อ่ะลอง
อุ้ยละมุนมาก
แต่
เฮ้ยสวยมากแล้วเข้ากับหน้าจอมือถือด้วย
แต่พอ
โอ้
อ่ะ
ย มันพกยากมา
เออจริงพกยาก
ก
อ่ะไหนลองตั้งดูซิตั้งตั้งตั้ง
จริง
อ่าลองตั้งลองตั้ง
อันนี้หนาหนาเป็นคืบ
เอ๊บ
พร้อมนะทุกคนหนึ่งสองสาม
อ่ะแน่นอนอยู่แล้ว
โอเคแน่นอนอยู่แล้วว่าล้ม
แน่นอนอยู่แล้วค่ะเพื่อความสวยงามเท่านั้น
ครับผม
ต้องเรียกว่าหาประโยชน์อันใดไม่ได้เลยนะคะ
ขอหนักไหม
ฮัลโหล
เออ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 
อืมไปเที่ยวเหรออืมก็ได้นะ ไม่
คายลิ้นออกมาก่อนไหม
ถ้าเป็นถ้าเป็นแป้งแป้งจะไม่ถืออย่างนี้ ฮัลโหล
ไม่ค่ะไม่ถ้าเป็นปังมันจะไม่ถือแบบนั้น ฮัลโหล
เดี๋ยวก่อนนะ
อันนี้คือ FaceTime หรือยังไงก่อน
อันนี้คือเราจะ present ว่ามันดีใช่ไหมแต่ดูแล้วไม่ค่อยอยากซื้อตามนะเอาจริง
สวยเวลาจับโทรศัพท์นะคะเราจะไม่แบบถือโทรศัพท์คุยแบบนี้แหละเราจะถือคุยแบบนี้
ลำบากเนาะชีวิต
แล้วเวลาเวลาเวลาคุยกับเพื่อนคุยไลน์อะตอบไลน์
เฮ้ย เอาจริงนะถ้าชีวิตมันยากขนาดนี้กลับไปใช้เคสเดิมเหอะ
เออเอาเคสใส่มาใส่ปะอืม
จริง ไปรื้อกลับมาจากไหน
อ่ะเรามาลิโลโลดีกว่า
เออ
อ่า
อยากรู้จริงๆว่ามันจะอลังการงานสร้างขนาดไหนอะไรถึงทำให้ Jubjang สามารถซื้อ blind box เป็นกล่องยกกล่องแบบนี้ได้
แต่อันเนี้ย
คือแจงจะบอกว่าแจงอ่ะมีหลายลายที่ชอบนะคะแต่ว่ามันจะมีจุดเปลี่ยนผ่านอย่างหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเก็บ
เออ
blind box ที่แบบว่าเป็นเป็นตัวเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยพวก molly
อืม
อืม
pucky แล้วก็ bobo โคโค่หรือว่าอะไรต่างๆนานานะคะแต่ว่า
ครับ
จุดเปลี่ยนของแจงอะก็คือตอนที่แจงไปเจอน้อง molly ที่เป็น บี เจ ดี
อ่าเป็น
อืม
เป็นชุดผ้า
แบบผ้า
นั่นแหละแล้วแจงก็เก็บสะสม molly ที่เป็นชุดผ้ามาตลอดเลยแต่อันเนี้ยก็คือเป็นเป็นตัวเล็กนะคะแต่ว่าน้องคนนี้เนี่ยเขาเป็นชุดผ้าทั้งหมดเลย
ครับ จริงเหรอ
ใช่ เป็นเหมือนบี
เออ
เจ ดี สเกลเล็กแต่ว่าก็อันเนี้ยลิโลโลเนี่ยเป็น
ใช่
ว้าว
เป็นตัว บี เจ ดี ที่เรียกว่าฮิตเป็นระดับต้นๆเลย
มาแรงเลยใช่ปะ
มาแรงมาแรงมาแรงคือฮิตมาได้สักพักแหละ
แต่แต่อะไรเนี่ยที่แจงเอามาอันเนี้ยน่าจะกล่องเก่าแล้วใช่ไหม
อื ม
แม้ปัจจุบันก็ยังมีขายอยู่
แบบเป็นรุ่นแรก
คือ วันนี้ต้องบอกว่าพวกเราเนี่ยไปเมกาพลาซ่ามา
รุ่นแรกรุ่นแรก ใช่
เกือบทุกร้านมีตัวนี้
ใช่ครับ
ใช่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 
อืมฮิตขนาดไหนก็คิดดูแล้วกัน
แสดงว่าถ้าเกิดว่ามันเป็น บี เจ ดี เนี่ย
ครับ
บีเจ
สามารถที่จะเปลี่ยนชุดได้
ดี ใช่เป็นชุดได้บ
เนี่ย
อ
ลัก
ื
อุ้ยมีหกกล่อง
ม
ใช่แล้วมีหกตัวด้วยกัน
ว้าว
หยิบมาเลยหยิบมาวางเรียงเลย
นี่คุณดู
อุ้ยคือตัวใหญ่อ่ะ โอ้ไม่ใช่สเกลเล็กๆนะเนี่ย
คุณผู้ชมครับมี secret สองแบบด้วยกันนะฮะ นี่จะบอกว่า
เฮ้ย
secret สองแบบนี้ถ้าเกิดแบบไม่ได้สักอันนี่เหม่อเหมือนกันนะ
อาเหม่อไม่เหม่อนะ
นี่ดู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 เห็นปะ
ตำนานร้านอาตงยกบล็อก
ขอตัวหนึ่งได้ไหม
จริงๆแล้วอ่ะลิโลโลเนี่ยเขาจะมีจุดเด่นในน้องแต่ละคนเนี่ยจะเป็นสัตว์แต่ละชนิดสังเกตหูสัตว์ข้างบนหัวน้องเขาไอตัวสองตัวล่างเนี่ยเป็นกวางแน่ๆและอาจจะเป็นกวางเรนเดียร์
อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นแมว
เออ
เออ
หนูว่าเป็นกระจงเว้ย
พี่ว่า
นะ
ไม่ว่ะพี่ว่าไอตัวเนี้ยเปลี่ยนสีเนี่ยสองตัวเนี้ยเหมือนกันเลยเงา
เออจริง
เออหวานไม่แน่งั้นเราลองเปิดทีละกล่องดูไหม
อ่ะ
เพราะว่าไอเนี้ยมันจะเป็น secret ธรรมดาแต่อันนี้จะเป็น
ครับ
super secret
อุ้ย Jubjang หวังว่าอยากได้
เอาละจุ้ย
secret อะไร
อะไรก็ได้อะขอให้มันมีเหอะ secret อะ
ขอให้ได้เหอะเออ
แต่ว่าตำนานร้านหน้าตรงเนี่ย
สาธุเพียง
ยกบล็อกเนี่ยอาจจะแบบ
ไม่ค่อยได้
โอกาสไม่ค่อยได้แต่ซื้อหน้าร้านเนี่ยโอกาสได้สูงมาก
เออตำนานใหม่มาอีกแล้ว
มามามางั้นเรามาแกะกันเลยดีกว่านะคะเผื่อแบบว่าเปิดกล่องแรกมาปุ๊บอ่ะ
ครับ
secret แตกกรีดการ์ดอุ๊ย
เฮ้ยอะไรฮะ
เขาไม่มีไอ้นี่หรอเขาไม่มีซองไม่มีอะไรเลยเหรอ
ไม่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 มันจะเป็นมันจะเป็น blister ใสๆแบบเหมือนกันกระแทก
อ๋อ
อ๋
อ่า
ก็คือเห็นเลย
อ
อ่าแต่ว่าแกะมาถ้าจำไม่ผิดน้องน่าจะเปลือยอยู่แต่เราจะเห็นหัวคือเราต้องมาใส่เสื้อผ้าเอง
อ๋อ นี่ไง ให้ให้ดูก่อน ตอนแรกจุ๊บแจงตกใจว่า เอ๊ะ ชุดน้องไปไหนวะ
เอ อใช่เราต้องมาสวมเสื้อผ้าให้น้องเอง
อ่ะครับ
น้องน้องบ่มีชุดเลย
อ่ะเอาออกมาเลยเอาออกมาเลย อ๋อ นี่ก็จะเป็นตุ๊กตาแบบนี้
ใช
โอ้ยน่า
่
เฮ้ยแล้วคือตัวแรกก็คือได้เป็นไอ้นี่เลยนะ
รักมาก
ถักเปียน้องน้องเปีย
โอ้ยตัวหน้ากล่องตัวหน้ากล่อง เนี่ยคุณเห็นไหม สเกลน้องอ่ะสวยมากคือเขาปั้นหุ่นมาเป็น บี เจ ดี ที่แบบมีส่วนทรงเอวที่ที่ดีแล้วก็ขาที่แบบจอยมันอ่ะอันเนี้ยมันจะเป็น
มันหักได้
มันจะเป็นเชือกใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
อืม อุ๊ย แล้วใครที่แบบชอบงานพวกตุ๊กตาผ้าอยู่แล้ว แล้วแบบว่าอยากได้น้องเอาไปถ่ายรูปตามสถานที่ต่างๆ ที่เขาฮิตๆกันอ่ะ
ใช่
คือซื้อได้เลย
คนที่เล่น บี เจ ดี เขาจะไปถ่ายรูปและจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของลิโลโลก็คือลูกตาเขาฮะ
เปลี่ยนได้เหรอ
ไม่คุณดูความใสดิ
โอ้
เห็นไหม ลูกตาเขาใสมาก
อืม จริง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 
สายสายสายวิ่งสายวิ่ง
เฮ้ยแล้ว item ของเขาอะที่เขาให้มาเป็นแม่เหล็กด้วยนะคะ
นี่ไงครับนี่ไงตัวรับ magnet มันจะอยู่นี้
อ๋อ
นี่แล้วมันเนี่ยเวลาสวมมันก็จะดูดกรึบอ่า
ทำให้เวลาเราเอาไปใส่น้องใส่เครื่องประดับหรือใส่อะไรก็แล้วแต่มันไม่หลุด
ใช่
แม้แต่การ์ดอะเรายังจำเป็นที่จะต้องแปะชุดให้เองเลย
เฮ้ยเหมือนตอนเด็กๆป่ะ
ตุ๊กตากระดาษ
เคยเล่นกันป่ะ
อ่า ใช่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 
มันคือตุ๊กตากระดาษเพราะว่าอันนี้เนี่ยเขาคือเขาเจาะรูไว้ให้เลยนะคะก็คือเราสามารถลอกสติกเกอร์เนี่ย
ฉีกตามรอยปรุ
มาปะ ตรงตัวของน้องได้เป็นการ์ดนะคะน่ารักมากเลยอ่ะทำแบบดีมาก
อืม เฮ้ยดีเขาดูใส่ใจเนาะ อันนี้ดูใส่ใจมากเลยอะ
ใช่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 อ่ะ
มีวิธีมีคู่มือด้วย
เป็นมือ character แบบว่าสามารถแบบชี้ได้ชูสองนิ้วได้นะ แล้วก็มีแบบกำมืออะไรอย่างเงี้ย เอาไว้จัดท่าทาง
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วก็จะมีเป็นรองเท้านะคะแบบนี้
อ่ามีรองเท้าให้สวม
ถือว่าน่ารักเลยนะ
วิน่ารักมากมากมาก
อันนี้ถูกอันนี้พูดตรงๆว่าถูกใจมากเลยอะไม่คิดว่างานออกมาแล้วงานจะดีขนาดนี้
มันดีเพราะว่าอันเนี้ยอันเนี้ยฮิตมากๆในกลุ่มของคนเล่นอ่ะมันมันฮิตเป็นอันดับต้นๆเลยในตระกูล
เออ
บี เจ ดี ด้วยกันเพราะว่าด้วยความ
ว้าว
ดี
ลงตัวของการออกแบบและชุดอะไรเงี้ยอันเนี้ยดีมาก่
ใช อุ้ยดีอะ
ตอนนี้เขามีมากี่ซีรีส์แล้วคะ
ถูกต้อง หนึ่ง
ตอนนี้มีหนึ่งใช่ไหม
แต่หนึ่งก็คือ
รอ
ใช่
ขายได้เรื่อยๆไง
แต่เดี๋ยวก็มาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวออกตามเป็นซีรีส์สองเดี๋ยวออกตามมาอีกแน่นอนถ้าฮิตฮิตนะ
อืม
อยากได้ตัวอะไร
อยากได้ตัวกวาง อ
อะไรอ่ะ
ื
ดีดเข้าตาเลยเมื่อกี้
ม
ได้ไหมกวาง ฮะ
เฮ้ยอย่าทำตื่นเต้นน่ะ
เฮ้ย
ไหน
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ย เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะ
โห
โอ้ยหัวเขีย
โอ
ว
้
นี่ของแป้งได้เป็นชุดเขียวค่ะ
อ่า
เป็นชุดผ้าเขียวแล้วก็ตัวน้องนะคะหน้าตาน่ารักมากเลยอ่ะ
เฮ้ยตัวนี้น่ารัก
แกะมาแกะมาดู
ตัวนี้น่าเฉียวตัวนี้น่าเฉียว
เออชชอบตัวเนี้ย
หนูชอบผมเปียนางนะ
เออนึกถึงตัวใน Roblox ไอปางอ่ะ
เออใช่
นี่นี่นี่น้องน้องเป็นตาสีเขียวนะคะข้างในเป็นเอ่อแนวดอกไม้ดอกไม้หน่อยแล้วชุดก็คือหวานมากนะ
น่ารักเชียว
อันนี้คือชุดน้องด้วยนะคะ
ชอบครับ
นี่ชุดเป็นอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูตอนหลังนะคะ เพราะว่าตัวน้องประกอบค่อนข้างยาก เดี๋ยวหลุดลงมาอีกนะคะ ก็จะเดือดร้อนกันไปเดี๋ยวประกอบใช่
เดี๋ยวดูครบเซตทีเดียว อ่ะ
ครับผม
ไปให้น้องไปพักก่อน
เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะได้ secret หรือเปล่า
โอเคครับ
ไปต่อไปใครฮะ
อ่าพี่อยู่ป่ะพี่อยู่พี่อยู่
secret มันต้องอยู่กล่องนี้หนู
โอ้ยทำเป็นพูด
super secret ต้องมา
เฮ้ยเรามีสิทธิ์ไหมหกหกตัวหกในแปด
อาตรงมีสิทธิ์ไหมครับอาตรงมีสิทธิ์ไหมครับ
นี่ไง
ปริญญาไม่มีแต่มี secret นะคะ
ยังไม่ secret
เฮ้ย
สีฟ้าน้อง
เป็นสีฟ้าผมสั้นครับ
น้องแกะน้องแกะน้องแกะ
นี่ตัวนี้
น้องแกะน้องแกะ
น่ารักนะเนี่ย
น้องแกะน่ารักน้องแกะน่ารัก
เอ้ยเอ้ยตัวนี้ผมสวยมาก
ชอบตาเขาจังเลยตาเขามีลูกเล่นเหรอ
เราชอบตาเขาแย่เขาทำไงอะ
ยายเขาต้องหึงเอออะไรวะเนี่ย
มาตาปังฮะ
โอเค
กล่องไหน
แปะหัวไว้ก่อน
อ่ะอย่างนี้ secret ออกที่ใครเนี่ย Jubjang ไงให้คนละหมื่น
เฮ้ย
เฮ้ยเอานะ
คนที่เปิด secret ได้เนี่ยให้หมื่นหนึ่ง
ไม่ดีกว่า ถ้าเอาพี่แคทออกให้หนูนะ
เออเอาเลย
อ่ะ
ขอ
หมื่นหนึ่ง
แย่มาก
เดี๋ยวเปิดละหนึ่งสองสาม
ฟาบ
เฮ้ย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 อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
ไม่ใช่สีม่วงตัวนี้หนูอยากได้
อ๋อตัวสีม่วงอ๋อ
ตัวนี้คือน่ารักมาก
เฮ้ยทุกคนดูดูสีผมน้อง
สีผมมีความไล่ layer นะ
ไล่แฉก
อุ้ยแล้วชุดแบบชุดนักเรียนกะลาสีอ่ะ
อ่า
เฮ้ยชอบชอบ
เซเลอร์มูนเซเลอร์มูน
เฮ้ยแป้งว่าตัวตัวนี้ดีดูความเป็นแบบเด็กนักเรียนญี่ปุ่นดี
นี่เป็นไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนดูนี่
ใช่
เขามีอันนี้พ็อปพ็อปน่ารักมาก
ครับ
เดี๋ยวเราเอาพ็อปแปะหัวไว้ให้
มันจะเหมียวอ่ะ
เพราะเป็นแมวถ้าคือได้เป็น secret แต่ว่าเป็น secret แบบไม่ได้ super secret อะก็จะได้เป็นตัวนี้แหละ
แต่เป็นอีกสีหนึ่ง
อ่า
อ่า แมว
น่ารักจังเลย
โอ้ยน่ารัก
เอาล่ะตอนนี้เหลือโอกาสอีกแค่สองครั้งนะครับคุณผู้ชม
สองครั้งนี้มีสิทธิ์ไหม
ตาแจง ตาแจงบ้าง
คิดว่ามีสิทธิ์ไหมครับ
มีมีมี
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
อ่ะให้ให้ Jubjang เปิดหนึ่งกล่องก่อนละกันเพราะว่าเจ้าของมีสิทธิ์ที่จะได้ลุ้น
จริง
คือเราอ่ะไม่ได้สัมผัสกับ secret มานานมากแล้วเว้ย
ใช่
นานมาก
นานแบบ นานมากๆแล้วอ่ะ ไม่ว่าจะเปิดของเพื่อนหรือเปิดของตัวเองเราไม่ได้สัมผัสกับ secret มานานมากแล้ว
คือวันที่เรามาจัด
เราก็แค่อยากได้
เรามาจัดบ้านหลังเนี้ย
อ่า
แป้งซื้อไว้แบบไม่รู้กี่สิบบล็อกเลย
ต้องบอกว่าซื้อร้านอะไรนะ
ไม่มีเลย
ร้านอะไรนะ
ลาตรง
ล้าตรง พูดเลย พูดชื่อเลย ล้าตรงเอ้าอันนี้ข้อเท็จจริง
ข้อเท็จจริงเป็นลูกค้าเป็นคู่ลูกค้าแบบวี
ซื้อละ ซื้อล้าตรงจริงๆ
ไอ พี มากนะ
ถูกต้อง
ดวงเราแค่ไม่ไม่โดน
แต่ก็เรื่องจริงอ่ะเพราะว่า เจ๊แป้งมีประมาณ เจ็ดสิบเก้าสิบบล็อก ที่เป็นซีรีส์แบบว่า blind box
อ่ะ
แต่มีตัว
อ่า
secret อยู่แค่ สี่ตัวเท่านั้น
จริงเหรอวะจริงเหรอแป้ง
จริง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 
จริงเหรอ
ที่เหลือก็ซื้อเอาอย่าง
มีน้อยมาก
เลิกเลิกเล่นเถอะเอาจริง
เดียวเลย
เออเลิกเล่นแล้วนะวงวงการนี้ควรลาออกเนาะ
เลิกเล่น เออคนเราคนเราอย่างวงการ
มา ดูดิว่าดวงจะเป็นของเราเปล่าวันเนี้ย
ไหน
เฮ้ย
ยัง
เฮ้ยตื่นเต้นเหมือนกันนะเพราะว่า
เวอร์มาก
มันเป็นซีรีส์ที่แบบ
หนึ่ง
คนได้ secret น้อยอ่ะ
สองสาม
เฮ้ยไอ้บ้า
ฮะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย super secret super secret ออก
ดูการ์ดดูการ์ดหน่อย
ไอ้บ้าบ้าไปแล้วเฮ้ยแม่งของจริงของจริง
ร้านอะไรนะ
ร้านอาตุง
ตำนานร้านอาตงได้เปลี่ยนถ่ายแล้ว
บ้าบอเมื่อกี้เพิ่งจะด่ากันอยู่
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหรือว่า
เฮ้ยอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋ง
ร้านอาตงขับขึ้นด้วยคำด่า
เออ
อ่ะให้ดูให้ดูข้างกล่องหน่อยว่ามันไม่มี
เออ
นี่ค่ะ
นี่ไงคือตัวนี้
นี่ไงเขากวาง
คือตัวนี้ Super Secret
super secret เลย
เขากวาง
ค่ะ
โอ้ยโชคดีมาก
อืม
บ้า
เอาแล้วปลาแสลง
เครื่องซะแรงเลย
กาวพังเลยเด็กเมื่อกี้
มันใจอ่ะ
เออ
โอ๊ยตายแล้ว
อุ้ยดีอ่ะ
แรงมาก
แรงมาก
หนึ่งต่อเก้าสิบเจ็ดป่ะหนึ่งต่อเก้าหก
โอ้โหแล้วถ้า secret ปกติอะ
โห ย
secret ปกติจะอยู่ที่หนึ่งต่อสี่สิบแปด
โอ้
โอ้
นะ คูณสองอ่ะ
โคตรโชคดีอ่ะ
โชคดีจริง
โชคดีจริง
อยากรู้ราคา
โหเอาจริงนะไอตัวแบบเนี้ย
ตอนแรกก็แพงอ่ะพอแป้งเคลี้ยงเมื่อกี้ ราคา
เป็นรอยแล้วเป็นรอย
ราคาตกแล้วถลอกเอางี้ลุ้นเลยกล่องสุดท้าย
เออลุ้นต่อสุดท้ายแล้วผมว่าประกอบตัว
อะ
แสดงว่าอันนี้นี่ไม่ได้แจกตังค์ใครเลยหมื่นหนึ่งเข้าตัวเหมือนเดิมเออ
เข้าตัว
เออ
ไม่มันเลย
ตอนนี้รู้สึกว่าตัวที่ยังไม่ได้น่าจะเป็นสีชมพูกับสีเหลืองเราน่าจะได้ตัวใดตัวหนึ่งนะคะ
สีเหลืองได้แล้วสีเหลืองได้แล้วครับ
เหลืองได้แล้วเหรอ
สีเหลือง
ใช่
สีเหลืองได้แล้วเอ้ยไม่ได้เราได้สีเขียวไม่ใช่เหรอ
ใช่เราได้สีเขียวอันนี้เหลืองยังไม่ได้ตัวเหลืองยังไม่ได้แล้วก็ตัวสีชมพูยังไม่ได้นะคะ
ไม่อยากได้ตัวไหนชมพูหรือเหลือง
เอาล่ะ
เอาตรงตัวไหนก็ได้เพราะน่ารักทั้งสองตัวเลยแต่ถ้า
เอาก็ได้สีเขียวแล้วนี่หมันไส้จัง
ถ้าอยากได้จริงๆอะอยากได้ตัวนี้
ไม่ได้แล้วไปซื้อบล็อกใหม่ปะ
ไม่ได้แล้ว
อันนี้ถ้าได้ก็คือโลภเกินไปนะ
อันนี้คือไม่มีโอกาสแล้วใช่ปะ
ไม่มีแล้ว
แต่จังหวะคลิปนี้ตลกเหมือนกันนะคือก่อนจะเปิดกล่องเราด่ายับ
เพิ่งด่าแล้วแล้วตรงไป
แล้วตรงนู่นงี้
พี่ตองร้านพี่โคตรเจ๋งหนูบอกเลย
เออจริงใช่
อืมมันเป็นครั้งแรกเลยนะที่หนูยกบล็อกมาบ้านแล้วแบบหนูเปิดได้
ไม่
super secret
เจ๋ง เห็นไหมครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรก
อ่าเนี่ยครั้งแรกพี่ตรงฟังไว้เลย
โคตรฮา
แต่หนูซื้อร้านพี่เยอะนะพี่
ตัวกล่องสุดท้าย
มากล่องสุดท้ายครับ
ครับผม
มาดูกันซิว่าจะเป็นสีเหลืองหรือสีชมพูหนึ่งสองสาม
เฮ้ยสีชมพู
เฮ้ยสีชมพู
เฮ้ยแต่ก็โอเคเพราะว่าไอตัวเขียวอ่ะมันผมเหลืองไปแล้ว
นี่การ์ด น่ารักใช่ไหมเลยอ่ะ
โอ้ยเราชุด secret คือน่ารักมาก
ใช่มีสอง layer ด้วย
เป็นชุดแบบพุยๆอ่ะ
ให้ดูหน้าน้องก่อน
เฮ้ยตัวนี้ความน่ารักคือตาสองสี
เออจริง
ไหน
นี่น้องมีตาสองสีนะคะ ขอประกอบผมกัน
จริงๆเขาน่าจะให้กางเกงในน้องมาด้วยนะ
หาซื้อใส่เองไง เพราะว่ามันเป็น บี เจ เลยนะ
บีเจ
บี เจดี
ดี
อ่านั่นแหละครับ
เดี๋ยวก่อนทำไม บี เจดีแล้วมันทำไม
เฮ้ยพี่
เดี๋ยวหาซื้อใส่
แต่จะบอกว่าอันเนี้ยหูแมวอ่ะมันแยกมา มันไม่ใช่ที่คาดผมเลยนะสำหรับตัวสีชมพูเนี้ยดูดิ
อ๋อติดเอง
เห็นป้ะมันก็ไปแปะตรงนี้
คนละข้างคนละข้าง
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
แต่เขาทำมาเป็นแม่เหล็กอ่ะดีมากเลยนะแล้วแม่เหล็กมันแบบว่าดูดแบบหนึบด้วย
ก็ใช่สิอะไรอะไรก็ดีไปหมดได้ secret แล้วนี่
เอาธรรมดา
ตอนนี้รู้สึกว่าทุกอย่างมันเข้าท่าเข้าทาง
ไหนตัว secret
เดี๋ยวคุณใส่ผิดฝั่ง
อย่าดูเยอะเลยตัว secret อะเฉย
อ่า
ๆเฉยๆอะความสวยก็เฉยๆอะนะเนี่ย
ไม่แล้วจริงๆอ่ะตัวนี้มันเจ๋งตรงที่มันมีเสื้อผ้าสอง
ธรรมดา
layer เห็น
อ่ะเขาเรียกว่ามีเสื้อเสื้อคลุมด้วย
ใช่มันจะมีชุดแบบอันนี้เขาเป็นลูกไม้อ่าอันนี้เป็นลูกไม้แบบ
อืม
see-through
นำเป็นสายเดี่ยวมาก่อนด้วยตัวเนี้ย
อ่าถูกต้องแล้วเขาก็มีคลุมอีก layer หนึ่งอ่า อารมณ์ประมาณซอสแมนแถวหน้าพรน่ะ
เออแต่ว่าชุดเขาดูหรูกว่าคนอื่นนะ
คนคน
ดูหรูดูเวอร์เลย
ดูแบบเหมือนเป็นแบบถ้าเป็นคนก็เป็นระดับคนรวยอะ
ใช่
รวยกว่าชาวบ้านเขาพูดตามตรงนะว่าจุ๊บแจงได้แบบ super secret แบบนี้แล้วเนี่ยกล่องหน้าก็คงจะต้องซื้ออีก ไม่งั้นก็คือจะไม่ครบคอลเลกชัน
แน่นอน ครับผมจริงๆแล้วอ่ะ
ร้านไหน ร้านไหน
ร้านอาตงค่ะ
<laughs> โคตรเกลียดเลย เสียงน้ำเสียงคนละแบบก่อนเปิดเลยนะครับโอ้
เมื่อกี้ว่าละตรงอันนี้นางละตรง
ร้านอาตง
นะตรงค่ะ
ร้านที่เจ๋ง มาก
very good ค่ะ
ร้านอาตงอยู่ที่เมกาพลาซ่านะคะสะพานเหล็กชั้นชั้นหก
อ่าชั้นหกนะ
แหมโปรโมทให้เขาเฉยเลยนะ
นะคะ ร้านที่เจ๋งมาก
อ่า ดูเด็กน่ารักนะเอาจริง
น่ารัก
ดูดิแต่งตัวเสร็จแล้วโคตรน่ารักเลย
Super Secret นะเนาะ
เออหนึ่งต่อเก้าสิบหกบ้าบอ
อิสาแล้วสิ
เวอร์มาก
ไอ้นี่เจ้าของก็
โอ้ยลุงน่ารักเกิน
ลูกแหม เป็นมารดามาทันทีเลยนะ
กูตลกตรงที่ตอนแรกอะด่ากันโครม ด่ากันโครม
A few moments later.
ว้า
และนี่นะคะก็คือน้องลิโลโลของเรานั่นเองนะคะและรอบนี้จุ๊บแจงก็ได้ตัว
โอ้โห
Super Secret มาหนึ่งตัวด้วยยาฮู
มันไส
ก็หนึ่งใน้เก้าสิบหกอะค่ะปกติ Secret นี่ก็ว่าหายากแล้วแต่ Super Secret นี่ก็คือแบบว่าโอ้โหต้องอาศัยดวงจริง
อื ม ครับ
ใช่เพราะว่า secret เนี่ยจะเป็นน้องหูแมว
ๆอ่
จ้ะ
ย้อมสีแ
า
ถูกต้อง
ต่อันเนี้ยคือตัวใหม่เลยโมเดลใหม่เลยแล้วชุดดีมาก
น่ารักเนาะ
แล้วแล้วคุณดูนะเวลาน้องยืนกันครบเซตนะทุกตัวนะ
สวยมาก
โหละมุนจ้า
Girl group
ละมุนละมุนมาก
ละเมินมาก
แล้วต้องบอ
ละมุน
เลยนะเนี่ย
กว่าเขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนผมเปลี่ยนอะไรกันได้ด้วยนะ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่
อืมคือสามารถที่จะแบบว่าเอ้ยใครชอบตาสีนี้
ใช่แล้ว
ครับ
เข้ากับทรงผมสีนี้และเนี่ยแป้งอะเช็คใน Amazon มาคือตัวเนี้ยจะเป็นตัว Secret ที่ไม่ใช่ Super Secret นะคะจะเป็นน้องแมวหูชมพูนะจะคล้ายๆกับตัวเนี้ยแต่จะเป็นผมสีชมพูแล้วก็ชุดเขาจะเป็นสีชมพูหมดเลยนะคะ
อืม
อ่า
ซึ่งราคาที่เช็คมาได้นะราคา สี่พันหกร้อยยี่สิบบาท
โอ
โห
้
อันนี้คือขายใน eBay
อันอันนี้คือไม่ใช่ซุปซีด้วยนะอันนี้ซีเฉย
ใช่ไง
แล้วตัวเนี้ยจะเท่าไหร่อ่ะ
ซุป
อุ้ย
ซุปซีเท่าไหร่เนี่ย
คือมันไม่มีคนเอามาขายอ่ะ อุ้ยอุ้ย ไอ้น้องหัวขมำหมดเลยนะ
น้องตกใจราคาใช่ไหมลูก
เออ
ใจราคา
ถ้าเป็น super secret นี่คิดว่าน่าจะโดดไปห้าหกพันได้นะ
ถือไว้ถือไว้ถือไว้ อ่า
คิดว่าไหม
ใช่
หุย
เท่าไหร่อ่ะ
เจ็ดพันสาม
เจ็ดพันสาม
โอ้
ไม่อยากไม่อยากเก็บแล้ว
ปล่อยเลยไหม
ไม่อยากเก็บแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยได้อีกหลายบล็อกเลยนะ
ไม่เรามันเป็นคนเก็บ blind box อยู่แล้วไงอย่างพี่เวลาได้
อ่า
secret มาพี่ก็ไม่ไม่ขายใช่ปะล่ะ
อ่า
ใช่เพราะว่า
แจงไม่ขายเหมือนกัน
เราคิดว่า secret อะเวลามันเก็บไปละระยะเวลายิ่งนานยิ่งมูลค่าเพิ่ม
ครับ
แล้วซีรีส์ต่างๆที่แบบเขาทำออกมานะคะคือเขาจะไม่ได้ rerun ซีรีส์นั้นอีกแล้ว
อ่า reproduct
อืม
ก็คือจะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วซีรีส์เก่าๆอ่ะยิ่ง secret อ่ะจะยิ่งมีมูลค่ามากขึ้นอืม
ใช่ที่สำคัญคืออย่างน้อยๆอะเรื่องของมูลค่าราคาขายมันก็เรื่องหนึ่งนะแต่คุณค่าทางใจช่วงเวลาที่เราเปิดได้กับเพื่อนเราอะไรเงี้ยมันก็จะอยู่ในความทรงจำ
อืม
ช่วงเวลาที่เรากำลังพูดถึงแล้วตรงแล้วเราก็
ใช่ กรี๊ด
อ่ะ
เปิดพอดี
เออ
วันนี้มันเป็นช็อตที่แบบว่า shot feel มาก
เออตลกตลกตลกจังหวะดีมากจังหวะดีมากถือว่า Jubjang โชคดีนะได้ตัวเนี้ยอันนี้ดุม
ใช่
เฮ้ยแต่ขอเล่าอีกเรื่องหนึ่งได้ปะ
จริงๆอะไรอะ
แจงจะบอกว่าบล็อกเนี้ยจริงๆแล้วว่าแจงบอกให้พี่อิ๋วว่าแบบคุยกับพี่อาตงให้หน่อยว่าอยากได้มากเลยให้เก็บไว้ให้หน่อยกี่เดือนนะ
เออ อันเนี้ยมันมี story คือไอ้จับอะอยากได้แล้ว
อ่า
อ่า
มันก็บอกพี่แล้วพี่ก็ไปบอกให้น้องที่ร้านตรงอะ
อืม
เก็บไว้ให้บล็อกหนึ่งเดี๋ยวไปเอาเพราะว่าอันเนี้ยไอ้ไอ้ Jubjang มันชอบ
ครับ
แล้วทีเนี้ยก็เก็บไว้นานเลย หลายเดือนเลย
หลายเดือนจริง
หลายเดือนมากแล้วเก็บมาตั้งแต่วันนั้นอะ
เฮ้ยแล้วคือ super secret อยู่ในนั้นหลายเดือนอ่ะ
เออ ใช่ใช่
เขารอหนูไง
คนเออเหมือนคนมันจะได้
เออจริง
ดวงเขาจะได้
ครับผม
ครับ
ก็ถือว่าวันนี้เนี่ยได้เปิดกล่อง blind box นะคะชุดผ้าบอกเลยว่าอลังการมากๆนะและใครที่อยากได้ตามนะคะสามารถไปซื้อได้เพราะว่าตอนนี้ฮิตมาก
ครับผม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อืม
ใช่แล้วห้ามพลาดเด็ดขาด
ถูกต้องเอาจริงนะแค่ตัวเดียวก็น่ารักแล้วนะโอ้โหแต่พอมายืนมันกรุ๊ปนี่สุด
อืมใช่
พี่แจงต้องไปหาตัวเพิ่มอีกสองตัวแค่นั้นเอง
ใช่เพราะว่าต้องมีตัวนี้ต้องมีตัวสีเหลืองด้วย
อ่ะก็ไม่เป็นไรสี่พันหก
ไม่ตัวสีเหลืองอะตัวปกติ
ๆไม่ใช่ตัวธรรมดา
อ๋อตัวปกติอีกตัวปกติก็ประมาณเจ็ดแปดร้อยอะ
อ่า
อ่า
อืมก็เป็นว่านะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพวกเราด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆเพื่อจะได้ไม่พลาดกันนะคะสำหรับครั้งนี้คงต้องขอตัวลาไปเอาน้องกลับบ้านแล้วก็จัดตู้ให้เรียบร้อยก่อนอุ้ยตอนนี้อยากได้ฉากเลยคิดถึงฉาก
อืมเข้าตู้เข้าตู้
เฮ้ยเหมือนไส้เหมือนไส้เหมือนไส้ไปละไม่เอาละเบื่อละ
โอเคค่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย